บ้านเนาะ
สุขสบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงเที่ยง
หรือว่าแพทย์บ้าน หรือว่าองค์การจัดตั้งของบ้านต่างๆ
ตอนนี้เรากำลังสิแกงหน่อไม้เนาะไปหาหน่อไม้หากะมา
อยู่ในบ้านนี่ก็ต้องได้ไปเบิดเนาะบ่ได้ให้บ่ได้ให้
<coughs> ตอนไปก็บ่ได้ถ่ายมันยากมันหมุนกอหน่อไม้พี่น้อง
อยู่ว่าบ่ซักเนาะ แต่ว่าเฮาไปพุ่นเนาะ
มื้อนี้เราสิแกงหน่อไม้ให้เบิ่งเด้อแกงหน่อไม้แบบบ้านๆเฮานี่
ซักยาวัคซีนนี่ ใช้แม่นเพิ่นใช้
ตอนนี้กำลังต้มอยู่
ซิโนฟาร์มเนาะซื้อยาวัคซีนเนาะซึ่งซักในเกณฑ์อายุสิบแปดหาห้าสิบเก้าปีเนาะ
พอดีแกงกินตอนเที่ยงตอน ตอนสวยนี่แหละ ในบ้านเพิ่นก็กำลังประกาศให้ไปซักวัคซีนว่า
ก็คือว่าหกสิบปีลงมานั่นแหละความหมายว่าเนาะ และผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงนี่เด้เพิ่นก็เว้าในนั้นเนาะโดยเฉพาะในเวลามาซักยา
พี่น้องมาเบิ่งหมากม่วงก่อนนี่
แม่นหมอพวกเฮาจะได้มีการ
เห็นบ่หมากม่วงพี่สังนี่คือหน่วยใหญ่หน่วยดีแท้นี่นะ
สัมภาษณ์สอบถามหรือว่ากวดกาตื่มอีกคักแน่ได้เนาะบ่แม่นว่าผู้ใดมาได้ซักให้ผู้ใดมาได้ซักให้บ่ได้
ว่า สาวเซนบริสังนี่ ดกแท้ดกว่าพี่น้องเอ้ยพุ่น
มันต้องได้กวดกาเนาะกวดกาเบิ่งคักแน่ ที่เก้าเอ็ดเนาะ
ตอนนี้เขาก็ซ้อมยานางก่อนเนาะ
ชัดๆแล้วก็
ยานางนี่ก็เก็บมาตาพูน
ถือว่าเบิดซำนี้เนาะบางเทื่อก็พ่อแม่
บ้านนั้นยังก็นา
รับรู้ละเอียดแล้วก็ถือว่า
โพนทันนาคำพูน
อยู่ดงพุ่นบ่
กะเตรียมเนาะเตรียมจิตเตรียมใจ
นางเสี่ยวเพิ่นเก็บมา
เพื่อไปซักยาวัคซีนเนาะ
ก็เลยไปเอาน้ำเพิ่นมา
ให้ลูกให้หลานถ้าว่าเฮาแก่เฒ่าแล้วก็บ่ไปเนาะให้ลูก
มา ใส่แกงหน่อไม้เนาะ
หลานผู้นุ่มผู้น้อยเพิ่นไปซักเออทั้งหญิงทั้งชายก็แม่นอยู่เฮือนอยู่ด้านถ่าเพิ่นเนาะ
มาเด้ อ กินน้ำกัน หมากเพชรสิตำใส่กัน
ไปซักแล้วก็เข้าไปเข้ามา
บ่ได้ย่องดอกพี่น้องว่ายันเล็บดำ
เด้อพี่น้องเด้อสั่นและทำนี่เนาะ
<laughs> สิตำเอา ต่อยลงมาหมากหนึ่งพี่น้อง เจ้าของเพิ่นอนุญาตให้ต่อยลงมากินมาซีมเพิ่นว่า
บ่ได้ปลูกเองกินเองครับเองนะเออตัวก็ว่าเอ้ย
ใหญ่แท้ใหญ่ว่า นี่เจ้าของเพิ่นพุ่น มากินแกงนอเฮือนท่านหมอเฮือนเพิ่นมีครบ ท่านหมอประจำหมู่บ้านนี่แหละเสี่ยวเฮียนรุ่นเดียวกัน แต่เพิ่นได้เป็นหมอแถวบ้านนี่ มีลูกมีเต้าแล้วเสี่ยวกับลูกใหญ่เป็นสาวแล้ว มักม่วงยังพี่น้องฮู้บ่นี่นะใหญ่อลีเนี่ย สิปาดซีมก่อนเด้อถ้าเบิ่งตอนปาด ท่านหมอเพิ่นกำลังปาดสู่กินพี่น้อง มักม่วงเพิ่นแล้วเพิ่นยังปาดให้กินอีกได้
เด้อมากินมะม่วงเด้อ
ปาดปาดปาดมึงดูมันเป็นอะไรเนื้อในมัน
ช่วงกักตัวโควิดนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังหาแต่แนวกิน
เพื่อแล้วโควิดก็บ่ได้ตุ้ยนะเฮ้ย เป็นตะหวานเป็นตะมันแต่พี่น้องปลูกจักปีแล้วเฮ้ย
ห้าปีแล้ว
อืมได้กินมาได้กินมาหลายปีแล้วเนาะ
ปลูกสองปีก็ได้กิน ปีที่สองก็ได้หับหมากหมากคนต้นนี้นะ
อืม ซื้อแนวมาแต่ไสนี่นะ
ซื้อมาแต่ต่างประเทศพวกนี้นะ
เอามาแต่ไทยบ่
แม่นแหละ มาแต่ไทย
อืม พันเพียงเราจะไปหาแนวมาปลูกนะ
ซื้อม่วง ม่วงอิหยังนอข้อยก็จำบ่ได้ซื้อว่าม่วง
อืม มันก็บ่ได้ออกสีม่วงลายเนาะ
ม่วง เวลามันสิสุกแล้วมันสิออกม่วงแถวนี้
อ๋อ
แถวนี้
หมากม่วงนั่นแหละ พันธุ์กระเทยคือของนางอำมาลาเปาะ <laughs> มันจะเป็นสีม่วงๆ <laughs> สีม่วงเป็นสีกระเทยเพิ่นว่า
ปลูกพอได้อยู่ได้กินนี่แหละ
แต่แซ่บเด้อพี่น้องซิมก่อน อืม
รสชาติมันสิออกสีหวานๆกรอบๆนี่
หวานๆกรอบๆมันๆพี่น้อง กินดิบก็ได้บ่ต้องมีน้ำจอกน้ำจิ้มก็อร่อย เรากินนี่แล้วก็ตำข้าวเปลือเนาะ เพื่อแกงหน่อไม้
มีที่เรากินเลย
อืม กินบ่ได้ขาดจบขาดปาก มาเด้อมาเด้อแซ่บนำกัน ตำข้าวเบื่อพี่น้องตำข้าวเบื่อเด้ได้ผักกะแยงสดๆมาใส่ ลูกสาวเพิ่นก็นั่งกินมะม่วงท่า แซ่บแฮงเขาก็กินห้าหกเปียงพี่น้องเอ้ย
ผักขะแยงกับผักขะแยงห้าเท่า
ผักกะแยงก็ไปเก็บอยู่นามามันโป่งเลยพี่น้องฝนตกฮะ
ฝนตกเมื่อคืนนี่โป่งแล้ว
ฝนตกเมื่อคืนนี้ผักกะแยงโป่งปับรถไวอะไร เลิศเลอเลยพี่น้องเอ้ย ฮะให้ตำข้าวเบื่อ
มักพริกก็เก็บมาแต่สวนสดๆเลยนี่นะ นี่
ใส่ใส่
นี่
พี่น้องหมกเผ็ดกับหมกเผ็ดโพนบ้านเฮาเผ็ดถึงอกถึงใจ ตำกำลังสิแหละพี่น้อง
แล้วก็เอาหมักพริกใส่แบบนี้ขั้นตอนสุดท้าย
ใส่หมกเผ็ดบ่บัดนี้
ใส่หมักเผ็ด
อืมหมกเผ็ดเพิ่น แล้วก็เก็บมาพี่น้องแต่สิเผ็ดคักเนาะ ปลูกอยู่ไสเผ็ดอยู่นาบ่
หน้านี่แหละ
อืมนาเพิ่นไกลๆนะพี่น้อง มื้อนั้นก็เพิ่นนี่แหละเอาจักจั่นให้นะมาป่นนะ มื้ออื่นก็สิมาเอานำเพิ่นอีกคันเพิ่นไปหาได้
เอาเผ็ดบ่เฮ้ย
เผ็ดๆแล้วนะจั่งแซ่บ
ใส่มักลออยู่บ่
ใส่ๆเฮาก็ตัวนี้เฮาก็บ่ตำเผ็ดเฮาได้แล้วเราก็มักรอใส่น้ำ เผ็ดโดดมันจั่งไว้กัด สิแกงแล้วพี่น้อง ใส่หยังแหน่นี่ ใส่กะปิเด้อพี่น้องสูตรเพิ่นนี่ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง แม่นบ่เฮ้ยใส่หลายบ่
ใส่พอดี
อืมใส่
พอดีนัว
ใส่กะปิมันจะเพิ่มรสชาติให้มันนัวเนี่ยพี่น้องเคยกินสแกงใส่กะปิบ่
ออกสี นัวๆเค็มๆ
อืมมันจะเฮ็ดให้นัวๆเค็มๆขึ้น คิดว่า
สัตว์ป่าก็กินได้แต่จักจั่น <laughs> เอามาล้างเลยลูก
ส่งกักโตแกงแบบง่ายๆพี่น้องผัก ผักก็มีแต่ผักกะแยงนี่แหละใส่นี่ ใส่ยะนางใส่ผักกะแยงแกงซ้ำนี่ละ
แกงแบบพื้นบ้านชุดๆเลย
อืมท่านหมอเพิ่นว่าแกงแบบพื้นบ้านเพิ่นว่า แบบ
พื้นบ้านจนบ่มีหยังใส่
บ้านๆ <laughs> แบบบ้านๆบ้านไม่มีอันจะกิน <laughs> เด้มีผักกับกับผักนอกลูกสาวเพิ่นไปเก็บผักนอกมา ไปกินกับผักนอกป้าปลาแดกคือทรงนัวคักแท้นี่โอ้ปลาคองบ่เฮ้ย
เออ
ปลาแดกปลาคองพี่น้องเป็นตอนเป็นตอนอยู่
ปลาแดกกับปลาแดกหน้าเฮานี่แล้วนี่นะ
อืม ปลาแดกปลาแดกเฮ็ดเอง
ปลาถือ ถือต้นถือลี่และถือแต่ยามนา
อืม
กับปลาคองใส่กัน
ปลานาแล้วก็ปลาคองปนกันสะพัดสีแดงห้อยๆอยู่ กินนัวถึงๆ
ปลาแดกปลาเค็งปลาคอนี่
อืม
จักสดบ่สดมันมีตัวนอนพร้อม
มีนอนอะไรมันธรรมชาติมันนั่นแบบมันบ่มีสารเคมีเด้ เห็นปลาแดกเขาอยู่ในตลาดแมงวันก็จนบินบ่บ่บินไกลหั้นนะจักเขาใส่หยังได้ ผักกับพี่น้องผักนอก
แกซ้ำใน
อืมแกซ้ำในลูกสาวเพิ่นกำลังอันซ้อมอยู่ เก็บมาในข้างบ้านนี่แหละ งานเพิ่นมีครบอาหารการกิน
น้ำลาย
ใส่ยานางกับข้าวเบื่อที่เราตำลงไป แป้งนัวใส่แล้วบ่เฮ้ย
ยัง
ตัวนั้นขาดบ่ได้ได้ตัวนั้นนะ ใส่หลายแซ่บหลาย แกงอยู่ใต้ร่มไม้พี่น้องเย็นดีมื้อนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกมื้อนี้อากาศก็เลยว่าบ่ร้อนหลาย ทั้งฝนทั้งลมเมื่อคืนย้านอยู่ ใครแต่ว่า บ่มีพายุ กำลังเป็นตากินแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายมันใส่นี่
แป้งนัวลงไปพี่น้อง
ถ้า ถ้าขาดตัวนี้แล้วมันถือว่า
อ้าวโอเค
บ่แซ่บเนาะ
เครื่องบวงประมาณนี้ ใส่หลายๆกะเกรงใจผมในหัวพี่น้อง มันล้นแล้วนี่ จากนั้นก็ใส่ผักกระแยงใส่หยังลงไปก็กินได้เลย กินแบบบานๆ กำลัง กำลังสิสุกพี่น้อง ยังบ่ทันได้เอาผักกระแยงลงดอกนะขะล้นมันเข้าเนื้อเข้าหนังซะก่อน สูตรบ้านเฮาก็แบบนี้แหละ ตำใส่กันเลยมันยานางก็บ่ได้คั้นบ่ได้หยังบ่ได้ยองคือในเมืองเพิ่น เฮ็ดแบบนี้มันก็จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง สิได้กินแล้วพี่น้องฮอดขั้นตอนใส่อันใส่ผักกะแยงละ มะอื้อมักบวบเฮาก็บ่มีเนาะเพราะว่ามันกักโตไปใส่บ่ได้ไปตลาดตะลีก็บ่ได้ ก็แต่ได้เก็บผักกะแยงอยู่หัวนาเพิ่นนี่ฝนตกวานนี่มันก็ออก <laughs> แม่นบ่
ผักกะแยงก็ห่าวคือเจ้าของเลย
เอ
ออกไวขนาดเลย
อ อืมกระแดะแต่อันหน่อไม้เต็งปลูกอาทิตย์กว่าก็ออกดอกแล้ว ออกสองหน่อไปเบิ่งมื้อเช้านี่โอ้ว่ะไวว่าอะไรมันคือกระแดะแท้ อืมแต่แซ่บอะไรพี่น้อง
หอมได้
อืมหอมหุยๆหอมผักกะแยงผักกะแยงปรุงใหม่นี่ตั้งหอม
หอมกลิ่นผักกะแยงนี่
มาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกัน อยู่บ้านนอกบ้านนาก็กินแบบบ้านนอกนี่แหละพี่น้อง บ่ได้เลิศหรูหยังดอก นอกจากผักกะแยงก็มีผักมะแงะใส่น้ำเลยพี่น้อง ผักมะแงะมะแงะ หอมกลมๆบาดนะสัมสีหอม เข้มข้นแล้วสิได้ที่แล้ว มาตักตักเฮ้ยคือสิได้แล้วแหละ ปรุงมาเลยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
เบิ่งดูหน้าตา
กำลังสิ
เข้มข้นคักอะไร
ได้ที่ กำลังสิประชุม
แซ่บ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 แท้แซ่บว่า ตักแล้วพี่น้อง เป็นตะกินบ่ คนแก่งก็งามพี่น้องเอ้ย ลูกก็อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่
มา
เป็นตะแซ่บกระดอนี่ผักกับผักนอกสดๆเก็บมาใหม่นี่ กินน้ำกันเด้อ
เอาลงมาไหมครับ
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้นี่
แม่ยกกันนะ
วันนี้ก็ขอจบคลิปก่อนเด้อกินแกงหน่อไม้ก่อนมาเด้อกินเที่ยงน้ำกัน
ไปไป ให้ช่าง
ทานหมอเพิ่นเอิ้นมากินน้ำเพิ่นมื้อนี้แซ่บๆน้ำกันเด้อ ขอขอบใจหลายๆที่เข้าเบิ่งเข้าชมสบายดี